ทุกวันนี้คุณรู้ไหมคะ ในความเสี่ยงของการตัดสินใจช้า ตัดสินใจช้าตั้งแต่การทวง วันนี้ทวงช้ากว่าจะเริ่มทวง ฟ้องช้ากว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะฟ้อง หรือสุดท้ายคือความเสี่ยงของการได้คำพิพากษามาแล้วอะแต่กว่าจะตัดสินใจดำเนินการยึดทรัพย์บังคับคดีต่อ เพราะบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทุกขั้นตอนดูช้าไปหมด ที่เราเคยย้ำอยู่ตลอดนะคะ ความเสี่ยงของการเกิดหนี้สูญในทุกๆขั้นตอน คือการตัดสินใจที่ช้าค่ะ คุณไม่เคยมีนโยบายว่าวันนี้ลูกหนี้ผิดนัดแล้วอ่ะคุณคุยเจรจากับลูกหนี้ได้นานแค่ไหน คุณไม่เคยมีนโยบายเลยค่ะว่าวันนี้รายไหนที่คุณต้องตัดสินใจดำเนินคดีเลย ถ้าคุณเจอลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้รายอื่นฟ้องอยู่อีกเพียบเลยอ่ะ วันนี้คำถามคือคุณรออะไร ก็ในเมื่อเจ้าหนี้รายอื่นเขาฟ้องแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่ดำเนินการอ่ะ คุณมีโอกาสได้เงินแค่ไหน ทั้งหมดทั้งมวลของความเสี่ยงในการเกิดหนี้เสียคือการช้าค่ะ อย่าให้กิจการของท่านช้าไปกว่านี้เลย เราร่วมกันสร้างความเร็วด้วยกันได้นะคะ อยากได้ความเร็วในการทวงฟ้องหรือบังคับคดี ลองพิมพ์คอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ไว้ดูก็ได้นะคะว่าท่านอยากได้ความเร็วในชั้นไหนมากที่สุด ทวงฟ้องหรือบังคับคดี ขอบคุณค่ะ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล